เชียงรายนะครับโดยทางตำรวจภูธรภาค 5 ครับประสานทีมกู้ภัยเฝ้าระวังและให้ความช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ประสบภัยเรือแตกในแม่น้ำโขงนะครับเบื้องต้นยังไม่พบผู้โดยสารเพิ่มเติม คุณผู้ชมครับจากกรณีเรือโดยสารรับเหมาชาวเมียนมากว่า 50 ชีวิตออกจากฝั่งลาวจนเกิดเหตุเรือล่มใกล้ท่าเรือเขตปกครองพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ประมาณ 10 คนส่วนที่เหลือยังคงอยู่ระหว่างการค้นหานั้นล่าสุดพลตำรวจโทกฤษฎาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเรือล่มดังกล่าวยังไม่ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากทางการเมียนมาหรือสปป.ลาวแต่ได้สั่งการให้ตำรวจประสานทีมกู้ภัยตลอดแนวริมน้ำโขงของประเทศไทยเพื่อสังเกตการและให้การช่วยเหลือหากพบผู้ประสบภัยทันทีซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายงานพบผู้สูญหายหรือผู้เสียชีวิตครับ
ขณะที่นายณัฐพลจันทโบแว่นคนขับเรือท่องเที่ยวพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำกล่าวว่าในช่วงเกิดเหตุนะคะคนในฝั่งไทยเนี่ยเห็นเหตุการณ์ไม่ชัดเจนเนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุอยู่ไกลแต่หลังจากทราบเหตุการณ์ก็มีคนขับเรือจำนวนหนึ่งได้นำเรือออกช่วยเหลือแต่ช่วยเหลือได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
ทั้งนี้นะครับจากข้อมูลทราบว่ากลุ่มคนที่ประสบเหตุเรือล่มนะครับพบว่าเป็นชาวเมียนมาที่อพยพออกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษเนื่องจากไม่มีเอกสารการผ่านแดนที่ถูกต้องส่วนใหญ่เป็นแรงงานผิดกฎหมายซึ่งหนีจากการกวาดล้างของทางการสปป.ลาวโดยล่าสุดครับยังไม่พบผู้รอดหรือพบร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มแต่ทีมกู้ภัยในเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะครับก็ได้ตรวจตราบริเวณริมแม่น้ำโขงในฝั่งสปป.ลาวเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตและร่างผู้เสียชีวิตเช่นกัน
โอ้
ดูจากกระแสน้ำ
เชี่ยวมากค่ะ